รถ Isuzu Dragon Eye ตัว Rodeo นะฮะ 4WD รถใช้งานมา 400,000 กว่าโล หลังซ่อมฟื้นฟูระบบนะฮะ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพ รถจอด test งานกลางแดด เดินเบาแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูค่าการทำงานค่าความเย็นนะครับ รถใช้งานมา 481,687 กิโลเมตรนะฮะ รถ test กันกลางแดด แดดส่องกระจกเข้ามาในรถนะฮะ 38.9 องศา ความเย็นจากช่องลมออกมาได้ 4.9 องศานะครับ ถึงจะมีฟิล์มบานหน้านะครับ แต่ระบบก็รับความร้อนจากภายนอกอยู่นะฮะ อุณหภูมิในรถลงมาที่ 34 แล้วนะครับ ลมเย็นนะครับ เปิดพัดลมที่ speed 2 นะฮะ ก็ได้ 4 ได้ 5 องศา ในรถถือว่ารับมืออากาศร้อนได้ดีครับ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานในส่วนอะไหล่ภายนอกที่เราเปลี่ยนอะไหล่กันนะ ภายในติดตั้งกรองแอร์ให้ 1 ชุดนะครับ เพิ่มกรองแอร์ให้เรียบร้อย 1 ชุด ช่วยกรองฝุ่นภายในรถละ ดูดฝุ่นทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยครับ 3:19 นาทีนะครับ รถ test กันกลางแดด เดินเบาจอดอยู่กลางแจ้งนะครับ ความร้อนระบบแอร์คันนี้อยู่ที่ 190 ถือว่าระบายความร้อนได้ดีครับ เป่าทำความสะอาดหม้อน้ำล้างหม้อน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหน้าคลัตช์แอร์เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ใหม่ เส้นนี้ล้างทำความสะอาดให้นะครับ ล้างระบบให้หมดละ คอมแอร์ถ่ายน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบนะครับ อย่างที่วัดให้ดูเมื่อกี้นะครับในรถนี่ความร้อนผ่านกระจกเข้าไปก็ 38-39 องศา ในรถเย็นได้ 4.6 นะฮะ ภายนอกตอนนี้อยู่ภายนอกก็ 38 นะฮะความร้อนรอบๆรถตอนนี้ เครื่องยนต์ 2008 เทอร์โบนะครับเดินเบา ถือว่าทำงานได้เรียบร้อยดีครับความแอร์ก็ไม่ฉุดกำลังด้วย รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เย็นพร้อมใช้งานพร้อมรับมืออากาศร้อนๆ พร้อมรับมือการวิ่งทางไกล ด้วยชุดหน้าคลัตช์ใหม่น้ำมันคอมใหม่ ใช้งานสบายใจครับ รถ Isuzu Dragon Eye นะครับ เครื่อง 2008 เทอร์โบ ปุ่มหน้าหายแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนเช้านะครับ 24 องศา ตอนนี้แอร์เย็นได้อยู่ 6 องศานะครับ 5 องศา แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ลงมาได้ถึง 4.5 องศา คอมทำงานนะครับ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 481,687 กิโลเมตร สปีด 4 นะครับ เร่งน้ำยาสุดก็ความเย็นตัดที่ 4 องศา ชุดอะไหล่แอร์ของรถ Isuzu Dragon นะครับ ใช้งานมา 400,000 กว่ากิโลเมตร หน้าคลัตช์ก็ปุ่ม หลุดหายไปแล้วนะฮะ ปุ่มหลุดหายไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของลูกปืน ก็ซีล จระบีต่างๆ เริ่มเก็บไม่อยู่แล้วนะฮะ เริ่มเลอะออกมาแล้ว คลัตช์แม่เหล็กก็เริ่มสีค้ำๆไม่ไหม้นะฮะ วันนี้เราจัดการเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนคลัตช์แอร์ให้ใหม่ ปุ่มยางครบนะฮะ ตัวนี้ อะไรมาตรฐาน สายน้ำยาแอร์รั่ว ไม่ได้รั่วนะ ขอโทษนะ เริ่มแตกแล้วนะ เริ่มแตก เริ่มหมดสภาพแล้ว นะสาย เปลือกภายนอกนะ เริ่มแตกนะ เริ่มหมดสภาพแล้ว เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์นะครับกับตัว วาล์วฉีดน้ำยาแอร์ใหม่ นะครับใหม่ แล้วก็คันนี้เราเพิ่ม ติดตั้ง กรองฝุ่นตู้แอร์ให้ด้วยนะฮะ1ชิ้นนะครับเพราะรถไม่มีมา รถจะเริ่มใช้กรองฝุ่นตั้งแต่รุ่นของ D-Max ขึ้นมานะฮะคันนี้เราติดตั้งกรองแอร์ให้ใหม่1ชิ้นนะครับ น้ำมันคอมนะฮะ ถ่ายออกมาก็สีเหลืองเข้มๆค้ำๆนะอันนี้เป็นคอมของ Isuzu อยู่นะ เรากำลังบำรุงรักษา คอมแอร์ติดรถให้สามารถ รับมืออากาศร้อนๆได้ดีนะครับแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ วันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้นะฮะแล้วก็มีการล้างระบบให้เรียบร้อย ล้างระบบเคลียร์น้ำมันเก่าในระบบออกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันคอมใหม่ครับ จัดการเป่าฝุ่นหน้าหม้อน้ำให้ จนสะอาดนะครับ ชุดอะไรนะครับ ตู้แอร์แผงแอร์ท่อน้ำยาแอร์ภายในระบบถอดออกมา ล้างน้ำมันเก่าภายในระบบให้หมดนะฮะ จะได้เปลี่ยนวาล์วเช็ครั่วกันนะครับตอนนี้ รถ 400,000 กว่าโลนะครับวันนี้ได้ถ่ายน้ำมันคอมได้ล้างระบบนะครับ คอมจะได้น้ำมันใหม่ตามสเปค ระบบจะได้น้ำมันใหม่ได้น้ำยาแอร์ใหม่นะครับ ตู้แอร์จัดการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวล้างระบบเสร็จเช็ครั่วประกอบวาล์ว นะใช้งาน ถ้าไม่รั่วก็ใช้งานต่อครับ
เช็ครั่วนะคะ คอมแอร์ แผงแอร์ ตู้แอร์นะคะ ของรถ Isuzu Dragon Eye นะคะ หลังจากล้างระบบนะคะ ภายในล้างความสะอาดภายนอก ตัวแผงแอร์ก็เปลี่ยนตัว dryer นะคะ แล้วก็ตัวตู้แอร์ก็เปลี่ยนตัว expansion valve เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาเช็ครั่วนะคะ โอเคนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวประกอบลงรถค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากเอาตู้เช็ครั่วนะคะ เปลี่ยน expansion valve ล้างระบบภายในเรียบร้อย ก่อนประกอบลงรถนะคะ ก็ฉีดโฟมฆ่าเชื้อนะคะ เรียบร้อยนะคะ แผงแอร์ติดฟองน้ำให้ เดี๋ยวได้ประกอบลงรถนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์ประกอบเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนฟองน้ำให้ใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ ติดตั้งกรองฝุ่นให้นะคะ เพราะรถ Isuzu Dragon Eye ไม่มีกรองฝุ่นมานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวได้ประกอบ ตู้ลงรถค่ะ